สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อเรื่องอะไรที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ เขามีเรื่องอะไรในใจที่ไม่อยากให้คุณรู้ มาดูกันสิ เจ็ดถ้วย The Fool Queen of Pentacles สองไม้ สามถ้วย หนึ่งไม้ Judgment หกเหรียญ โอเค สิ่งที่ <laughs> เรื่องที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ คนที่คุณถามถึงอยู่เนี่ย ค่อนข้าง popular นะ ค่อนข้างที่จะมีคนเข้ามาหาเขาเยอะนะ และเขาก็เหมือนยังไม่แน่ใจกับใครสักคนเลยอะ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น หนึ่งในคนที่เขากำลังดูดูอยู่ มองมองอยู่ อันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะ ถ้ารู้สึกฟังแล้วไม่สบายใจก็ปิดไปได้นะคะ แต่ว่าเราก็อ่านตามไพ่เนาะ ก็คือ เขารู้สึกว่าคือเขามีตัวเลือกเข้ามามากมายอะค่ะ เนี่ยตอนเนี้ยเขายังทำตัวเป็น The Fool ที่ เรื่อยๆอะไปเรื่อยๆ เขาต้องการจะหาคนที่ดีที่สุด คนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขา แล้วตอนเนี้ยคือเขากำลังมองหาอยู่นะคะ เขาก็กำลังมองหาอยู่แหละ แต่เขายังไม่แน่ใจกับใครสักคนเลย ซึ่งผู้อ่านก็คิดว่าเขาก็ยังไม่แน่ใจกับคุณด้วยเหมือนกัน แล้วเขาไม่อยากให้คุณรู้เรื่องนี้หรอก เขาไม่อยากให้คุณรู้หรอกว่าคุณก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา ซึ่งเขาไม่ได้ ต้องบอกตรงๆนะว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว แต่อย่าเพิ่ง เสียใจไป คือเขาก็ไม่ได้ให้ความพิเศษให้ความสำคัญกับ คนอื่นเหมือนกัน คุณอาจจะเป็นคนที่ เป็นช้อยส์ที่พิเศษกว่าช้อยส์อื่นก็ได้ อาจจะเป็นคนที่ ใช่ที่สุดในตอนนี้ เพียงแต่ว่าเขายัง มีความลังเลอยู่ เขายังไม่ได้ตัดสินใจ แต่เขาพยายามเฟ้นหา เขาพยายามดูอยู่นะคะว่า ใครหนึ่งในเนี้ย ซึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้ ที่จะเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขา เขาต้องการหาเพียงหนึ่งเดียวอะที่เป็นแบบ คือ Queen of Pentacles อะ คือคนที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอะค่ะ ดีที่สุดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะต้องดีที่สุดในโลกนะ แต่หมายความว่าดีที่สุดใน choice ที่มี ในตัวเลือกที่มีที่เขาดูแล้วว่า เข้ากับเขาได้ อยู่กับเขาแล้วเขารู้สึกสบายใจ อยู่กับเขาแล้วเขามีความสุข เป็นคนที่เขาชอบที่สุด สบายใจที่สุด และสุดท้ายก็คือจะทำให้เขารักคนคนนี้ได้ แบบ คนเดียวจริงๆ เพียงแต่ว่าตอนนี้ มันยังมีความลังเล มันยังมีความไม่แน่ใจอยู่ ซึ่งเขาก็กำลังมองหานั่นแหละ เขากำลังตามหาคนคนนั้นนะ คนที่จะเป็น the one คนที่จะเป็นหนึ่งเดียวของเขาอะ แต่ผู้อ่านรู้สึกว่า ในตัวเลือกต่างๆของเขาเนี่ย เขายังไม่ได้แบบ เขาก็ไม่ได้ไป เรียกว่าอะไรอะคือไม่ได้ให้ความหวังกับใคร หรือว่าไปทำอะไรที่มันเกินเลยมากมายนะค่ะ ก็คืออาจจะคุยในเชิงแบบเพื่อนฝูงแบบนี้มากกว่า แล้วก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณกับเขาอะอยู่ในช่วงที่คุยกันอยู่ เป็นคนคุยกันอยู่เลยอย่างเงี้ย ซึ่งผู้อ่านก็คิดว่าเขาอาจจะให้ความสำคัญกับคุณมากกว่าคนอื่นก็ได้นะ เอาอย่างนี้ ขอดูเพิ่มเติมว่า แล้วตอนเนี้ย เขารู้สึกยังไงกับคุณ โอ้ เขาชอบคุณนะ เขาอะชอบคุณ แต่ต้องบอกเลยว่า ก็นี่แหละ ทำไมเขาถึงยังไม่ได้สรุปว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เป็น the best เป็น number one สำหรับเขา ถึงเขาจะชอบคุณมากก็เถอะ แต่ว่าคุณเห็นไหมว่ามันยังมีเรื่องที่ คุณกับเขาอะมันขัดกันอยู่อะค่ะ มันยังมีบางเรื่องที่มันไม่ลงตัว มันยังมีบางอย่างที่มันยังไม่โฟลว์อะในความสัมพันธ์นี้ ถึงเขาจะชอบคุณมากก็เถอะ แต่เขาก็คิดมากเช่นกัน เขาไม่ได้เอาแค่ความรู้สึกมาตัดสินอย่างเดียวด้วย เขายังเอาเหตุและผลอื่นๆ มาดูว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะไปตลอดรอดฝั่งไหม นี่แหละก็คงเป็นเหตุผลที่ เขายังไม่ตัดช้อยอื่นๆออกไป ยังคงเก็บช้อยอื่นๆเอาไว้ แล้วก็คงยังทำตัวเป็น The Fool เป็นคนที่ ไปเรื่อยๆ ไม่จริงจังกับใครสักคน ถึงเขาจะคุยกับคุณ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว มี relationship ต่อกัน เป็นคนคุยกันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนพิเศษต่อกันแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะคบคุณจริงจังด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่คบกับคุณจริงจัง เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยเนี่ยมันยังเป็นห้าไม้อยู่ มันยังมีเรื่องที่ ขัดกันอยู่อะค่ะ มันยังมีเรื่องที่ไม่ลงตัว เขาจะต้องเคลียร์เรื่องพวกนี้ให้จบก่อน เขาจะต้อง สมมุตินะว่าคุณกับเขามีปัญหาอะไรกันน่ะ เขาจะต้องเคลียร์ปัญหาพวกนี้ ถ้าปัญหาพวกนี้มันเคลียร์ได้หมด มันจบได้ มันเคลียร์กันลงตัว มันคุยกันได้ มันปรับตัวกันได้อะ เขาก็อาจจะให้คุณเป็นที่หนึ่ง แล้วเขาก็เลิกยุ่งกับคนอื่น คือตัดช้อยอื่นๆทิ้ง แล้วก็คือจริงๆอะผู้อ่านว่าเขาก็ไม่เชิงว่าเจ้าชู้นะ แต่มันอยู่ในช่วงที่ยังไม่แน่ใจมากกว่า มันอยู่ในช่วงที่เขายังหาคนที่ใช่จริงๆไม่เจอ แต่เขามีความต้องการที่จะหาคนคนนั้น เพราะฉะนั้นผู้อ่านไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นความเจ้าชู้อะไรแบบนั้นน่ะ แต่รู้สึกว่าคนคนนี้เขามีความเป็น Queen of Pentacles เป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็ต้องการที่จะหาคนที่ดีที่สุด หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสเลือก เขาก็เลือกไป ถ้าเขายังไม่ได้ตกลงคบกับใครแบบจริงจัง เขาก็ยังเลือกได้ แต่เขาไม่ได้คิดที่จะเป็นแบบนี้ตลอดไป เพราะเขาต้องการที่จะหา ต้องการที่จะเฟ้นหา คนคนนั้นอะคนที่จะได้แบบลงเอย คนที่จะได้อยู่ด้วยกันแบบจริงๆอะ แต่สิ่งเนี้ย เรื่องเนี้ย เขาไม่อยากให้คุณรู้ เพราะถ้าคุณรู้คุณอาจจะโกรธก็ได้ คุณอาจจะงอน คุณอาจจะรู้สึกนอย คุณอาจจะรู้สึกไม่พอใจที่แบบ เห็นฉันเป็นตัวเลือกหรอ อะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆอะทุกคนอะมีสิทธิ์เลือก คุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะ คุณเองก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกัน เขาก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณก็ได้ คุณก็มีโอกาสที่จะแบบ ลองคุยลองศึกษาดูใจกับคนอื่น ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้ตกลงคบหากันจริงจังอะยังไม่ได้ตกลงว่าเราจะแบบเป็นแฟนกันจริงๆ มีความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังมีโอกาส เขาก็ยังมีโอกาส แต่ใดๆเลยเขาก็ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาก็อยากจะเคลียร์ปัญหาที่มันมีระหว่างคุณน่ะ ปัญหาอะไรที่มันยังไม่เข้ากันอะไรที่มันยังไม่ลงตัว ต้องการจะเคลียร์เหมือนกัน เพราะว่าดูจริงๆแล้วอ่ะเขาเองอ่ะก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากอยู่เหมือนกัน เขาชอบคุณมาก แค่ ความรู้สึกกับเหตุผลแล้วมันขัดกัน แค่นั้นเอง ถ้าตัดเหตุผลอื่นๆออกไปอ่ะ เอาแค่ความรู้สึกชอบอย่างเดียวอ่ะ เขาก็อาจจะเลือกคุณไปแล้วก็ได้ เขาอาจจะแบบไม่ต้องมอง ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องแบบลังเลใจอะไรแบบนี้ก็ได้อ่ะ แต่ด้วยความที่เขาคิดถึงเหตุและผล คิดถึงเรื่องอื่นๆด้วยอ่ะ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักหรือความรู้สึกอย่างเดียวอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ